เร็วๆนี้ใครจะเข้ามาจีบคุณก่อนฟังคำนายอย่าลืมกดติดตามกดหัวใจให้แม่หมออั้มธรรมะธาโรต์ด้วยนะคะวันนี้มีไพ่ให้เลือกสามใบค่ะหนึ่ง สองและสามหลับตาตั้งจิตเป็นสมาธิตั้งใจอธิษฐานขอให้เลือกที่ตรงกับคุณมากที่สุดค่อยๆลืมตาแล้วก็เลือกไพ่ที่ดึงดูดใจคุณมากที่สุดนะใครที่ยังเลือกไม่ได้กดพอสส่วนใครที่เลือกได้แล้วเดี๋ยวมาฟังคำทำนายกันนะสำหรับใครที่อยากจะดูส่วนตัวกับหมอคลิกลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์และทักมาจองคิวกันก่อนนะอ่ะมาดูคำทำนายกันเลยดีกว่าสำหรับคนที่เลือกใบที่หนึ่งนะถามว่าใครจะเข้ามาจีบคุณ ขอกดกริ่งให้หน่อยนะสำหรับคนที่เลือกใบแรกต้องบอกเลยคนที่ จะเข้ามาจีบคุณนะจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีความเก่งเท่ฉลาด smart นะรอบรู้เป็นคนเก่งเป็นคนมีความสามารถเป็นคนที่ศักยภาพสูงนะถ้าเกิดคุณทำงานอยู่ในพนักงานเป็นเป็นพนักงานออฟฟิศอะไรต่างๆนะ เล็งไว้เลยค่ะคนที่เขาเก่งๆคนที่เขาฉลาดหรืออาจจะเป็นคนที่เป็นหัวหน้างานนะเป็นหัวหน้างานเป็นผู้จัดการเป็นผู้บริหารหรือว่าเป็นคนที่ตำแหน่งสูงกว่าคุณหรืออาจจะเป็นรุ่นพี่คุณก็ได้นะมีโอกาสหรืออาจจะเป็นรุ่นน้องก็ได้นะแต่เป็นรุ่นน้องที่เฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้วอะนะเป็นคนที่เก่งๆอะนะคะเออมีโอกาสว่าเขาจะเข้ามาจีบคุณนะดูเขาจะมีโอกาสว่าจะสนใจใคร่รู้ในตัวคุณนะคนเก่งคนฉลาดคนปราดเปรื่องจะเข้ามาจีบคุณนะสำหรับคนที่เลือกใบที่หนึ่งนี้นะเออ หรือคนที่กำลังเรียนหรือว่าศึกษาต่อนี่แหละนะคะอ่ะ guideline ใบมานะต่อมาค่ะคนที่เลือกไพ่ใบที่สองนะคนที่จะเข้ามาจีบคุณนะเป็นคนต่างวัยค่ะถ้าไม่เด็กกว่าก็อายุมากกว่านะมีเกณฑ์เหลือเกินว่าเขาจะมีความรู้สึกผูกพันนะแล้วก็รู้สึกดีๆในตัวคุณนะเออคนคนนี้นะคะมี ถ้าไม่เด็กกว่าก็อายุมากกว่านะคะมีความสนใจในตัวคุณหรือรู้สึกพิเศษรู้สึกดีๆกับคุณเขาจะเข้ามาจีบคุณนะถ้าเป็นเด็กเข้ามาแบบรวดเร็วแน่ส่วนคนที่เป็นผู้ใหญ่ก็จะมีชั้นเชิงหน่อยเท่านั้นเองนะคะมีโอกาสว่าคนต่างวัยจะเข้ามาจีบคุณนะคะก็ลองเล็งๆดูนะคนรอบตัวคุณนั่นแหละนะส่วนคนที่เลือกไพ่ใบที่สามค่ะนะคนที่เลือกไพ่ใบที่สามต้องบอกว่าคนที่จะเข้ามาจีบคุณจะเป็นคนที่เอ่อเคยมีมีประสบการณ์ความรักมาแล้วอาจจะเป็นคนที่เคยแต่งงานมาแล้วมีครอบครัวมาแล้วนะหรือว่าอาจจะเป็นคนที่มี ลูกติดก็ได้นะหรืออาจจะเป็นคนที่เคยมีเอ่อเพิ่ง เพิ่งผ่านความสัมพันธ์มาเพิ่งจบความสัมพันธ์เก่าๆมานะดูเหมือนว่าเขาจะมีความสนใจในตัวคุณแล้วก็มีความรักมีความรู้สึกดีๆให้กับคุณนะและเขาก็จะเข้ามาจีบคุณด้วยนะคะค่อนข้างเข้ามาแบบตรงๆเลยแหละเพราะว่าเขามีประสบการณ์ความรักมาแล้วนะคะเตรียมตัวให้ดีค่ะมีคนมาจีบแน่นอนนะ